สวัสดีค่ะ ฝนตกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะตกนะคะ ฟ้าร้องครึมๆ มืดมาแล้วนะคะ และตอนนี้หนูก็เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนร้าน เอ่อ เปลี่ยนมุมของร้านอีกแล้วนะคะ เอ่อ โต๊ะที่ว่าอยู่ตรงนี้มันบันโดนน้ำฝนเนาะ ก็เลยกลัวมันจะพังนะคะ ตรงนู้นด้วยนะ ตรงนู้นด้วยโดนน้ำฝน เดี๋ยวหนูจะย้ายเข้ามาไว้ ตรงนี้นะคะ โต๊ะที่อยู่ โต๊ะที่อยู่ตรงนี้นะ ส่วนเตียงหนูเอาเข้ามาข้างในแล้วเหมือนเดิม แต่ว่ามุมเคาน์เตอร์หนูจะมาไว้ตรงนี้ เปลี่ยนใหม่ อ่า มุมนั่งรกหน่อยนะคะ เพราะว่ากำลังจัดทำนะ จัดทำกับพี่บูกันสองคน สวัสดีค่ะพี่บู อืม แล้วก็มุมนี้ก็จะ อ่า เนี่ยเป็นโซฟาที่นั่ง หันหน้าเข้าหากันเลยนะคะ มุมนี้เป็นมุมโล่งๆกว้างๆเลยนะคะ แบบนี้เนาะ อ่า เปลี่ยนมุมใหม่แล้ว จัดใหม่ละ จากที่โซฟาตรงนี้เคยเป็นโต๊ะเคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ หนูก็เลยย้ายไปอยู่ตรงนู้นเนาะ ตรงโต๊ะเตียงก็ไว้ที่เดิมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ยังรก <laughs> เดี๋ยวจัดจัดใหม่นะคะ กำลังกำลังจัดเอาหลบฝนเนาะ อ่า มุมอะไรที่แบบมันเดิมๆซ้ำซากเราก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ จัดแจงใหม่เรื่อยๆในร้านนี้เนาะ หมุนวนกันไปนะคะ เก็บเคลียร์อันไหนไม่ดีไม่ใช้แล้วก็โละออกไปนะคะ ให้มาดูโล่งกว้างนะ ตอนนี้เหลือแต่ข้างบนที่ยังไม่ได้เก็บกวาดนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมานั่งแยกอีกทีนึง อ่า ตรงโน้นที่เป็นตะกร้าก็เป็นพวกเสื้อผ้านะคะ รับมาขาย อ่า นี่ก็เหมือนเดิมนะคะ หน้าร้านจะดูโล่งๆ เดี๋ยวจะย้ายโต๊ะตรงโน้นมาไว้ข้างในนะคะ มาหลบฝนก่อน เมื่อไหร่ที่ไม่มีฝนแล้วเดี๋ยวค่อยย้ายออกไปใหม่นะคะ ตอนนี้ก็จะเคลียร์หน้าร้านให้ดู ให้ดูรกๆเข้าไว้ <laughs> ช่วงนี้หลบฝน <laughs> ฝนมาแล้วนะคะ อ่า ฝนมาแล้ว ว่าแต่ฝนมาช้า พอมาก็มาทุกวันเลยนะฝนตอนนี้ อืม มุมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ได้ไหมคะ ก็ ก็จัดเอาเนาะ เพราะว่าในร้านเรามีประมาณนี้ เราคิดเอาดัดแปลงเอานะคะว่ามัน มัน มันยังไง มุมนี้ยังไงก็เป็นโซนของ ของครอบครัวอยู่แล้ว แล้วตรงนู้นก็จะเป็นมุมขายนะคะ ช่องนู้น ช่องนี้จะเป็นมุมขายไว้ให้กับสำหรับลูกค้านะคะ อ่ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องของเด็กๆครอบครัวอ่ามานั่งเล่นนั่งเฝ้านะคะ อันนี้ก็ ยังไม่ได้จัดทำนะคะไม้หักไม้ล้มนะ เมื่อวานพายุเข้านะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่คอยเป็นห่วงน้องๆเนาะพายุฝนขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงที่นี่กัน ก็เด็กๆไม่เป็นไรค่ะ ไม่ให้เล่นฟ้าไม่ให้เล่นน้ำฝนแต่ว่า พอมันซาซาไม่มีเสียงฟ้าร้องก็ออกมา เล็กๆน้อยๆได้นะคะอ่าเด็กไม่เป็นอะไร ตอนนี้ก็เริ่มป๊อแปะป๊อแปะมาแล้ว เริ่มมาละหนูก็จะ เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยก็จะเคลียร์หมดสิ่งสกปรกนะคะ มะม่วงก็ยังกวนไม่ทันเลย <laughs> นี่ <laughs> จะทำแล้วแต่ว่าติดฝนหนูต้องโยกย้ายเตียงใช้เวลาจัดแจงมุมในร้านอยู่นะคะ เดี๋ยวมะม่วงแผ่น จะเป็นแบบไหนยังไงนั้นเดี๋ยวค่อยไปติดตามกันต่อเนาะแต่คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูว่า มาอีกแล้วพระเจ้าพายุมาอีกแล้ว เมื่อวานนี้หนักมากวันนี้ไม่รู้จะหนักเหมือนเมื่อวานอีกหรือเปล่านะคะ อ่า น่ากลัวหนูคนหนึ่งที่กลัวเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า สายฟ้าฟาดมาโอ้หนูกลัวหนูเป็นคนหนึ่งที่ ตามหลักหนูจะปิดเครื่องแล้วนะหนูกลัวจริงๆอืม <laughs> อืม ก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องตลกเนาะอืมเพราะว่า จุดที่มีสายล่อฟ้าก็จุดหนึ่งแต่ไม่รู้จุดที่เราอยู่เนี่ย มันจะถึงเขาหรือเปล่าเนาะมันอันตรายนะคะเดี๋ยวพอเสร็จคลิปนี้แล้วหนูคงต้องปิดเครื่องก่อนนะคะน่ากลัว ฟ้า ฟ้ามาแบบ ครั้งแรกหรือครั้งสองนี่ก็อันตรายนะคะไม่ว่าจะครั้งไหนก็ตามแต่ที่อันตรายที่สุดก็คือฟ้าแรกเนาะฝนแรกนะคะ น่ากลัวมากๆใช่ไหมคะทุกท่าน เนาะ ร้องไม่หยุดเลยอะ โอ้มะเขือหนู หนูได้พันธุ์มะเขือหนูแล้ว อ๋อจนแก่แล้วอะ <laughs> ต้นที่ไม่ได้ตั้งใจปลูกก็ออกให้จังเลยสามหน่อ สามผล ได้พันธุ์ละได้พันธุ์มะเขือละ ไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวเขาจะมาเอาเจอไปทำพันธุ์ต่อ <laughs> ตกแล้วตกแล้วฝนมาแล้ว หนูเข้าร้านก่อนหนูกลัว อันตรายโอ้ในคลองยังไม่ได้เก็บเลย ลมฟ้าฝนพัดเข้าไป ดอกกระเจียว อุ้ยนั่น เหลือมมาแล้ว มาแล้วใกล้มาแล้ว ก็เดี๋ยวประมาณนี้นะคะทุกท่าน หนูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้รับชมกันต่อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ พี่บุ๊คครับ สวัสดีครับผม พี่บุ๊คครับ
ครับ
<laughs>